สวัสดีครับ จะมารีวิว ปืน Wilson Combat ระบบแก๊ส blowback นะฮะ ของ Army Armament นะครับ มาในรหัส อาร์ สามสิบ ตัวสีดำ วัสดุเป็นโลหะทั้งตัวนะครับ ถอดจุกกันฮะ ตัวกิ๊บเป็นพลาสติกนะฮะ มีลาย มีตราโลหะ Wilson Combat นะฮะ ไกสีเงินเจาะรูนะฮะ ตัวสไลด์เจาะ port ข้างหน้านะครับ ท่อสีเงินนะฮะ ท่อสีเงินเป็นแบบ blue barrel นะฮะ safe สองข้างนะครับ สัตซ้ายก็ขึ้นได้สัตขวาก็ขึ้นได้ ศูนย์เล็ง ด้านบนนี่มีแนว แนวรับแสงนะครับ ช่วยให้เล็งได้ง่ายนะ แมกกาซีน เป็นแบบส้นหนานะครับ ก็มีบอแม็ก มาพร้อมบอแม็กนะครับ วิธีการถอดสไลด์เพื่อปรับ hop นะครับ ให้ถอดแม็กก่อนนะฮะ เลื่อนสไลด์ เอาบากมาให้ตรงกับปุ่มค้างสไลด์นะครับ แล้วใช้ จุก safety นะฮะ ดันปุ่มอีกข้างนะฮะ ให้จบไปเลย อ่า ปุ่มมันจะลอยนะฮะ ดึงออกมา อ่า สไลด์หลุดแล้ว ที่สไลด์ก็เราก็จะเห็นเรือน hop นะครับ วิธีการปรับ hop คือหมุนเฟือง ไปข้างหลังเพื่อทำการกด hop ลูกก็จะเหินขึ้น ถ้าดันไปข้างหน้าลูกก็จะมุดลง เราปรับเพื่อหาระยะเส้นตรงนะฮะ ไม่ให้มุดขึ้นหรือเหินเกินไปนะฮะ พอเมื่อได้ระยะแล้วเราก็ประกอบกลับเข้า กับเฟรมนะฮะ ประกอบเข้ากับรางนะครับ สไลด์เข้าไปเลยนะฮะ ถ้ามันเข้ายากให้กดปุ่มนี้ลงก่อนนะฮะ อ่า ทีนี้ บังคับบากนี้มาให้มันตรงกับปุ่ม ค้างสไลด์นะฮะ แล้วก็ใส่ปุ่มนี้เข้าไป เรียบร้อย วิธีเติมแก๊สนะครับ หงายมาที่ตูดนะฮะ เราจะเจอรูเติมแก๊สนะครับ คว่ำแม็กลงไป แล้วก็ตั้งกระป๋องขึ้น ตั้งตรงๆนะฮะ ถ้าไม่ตรงแก๊สจะฟุ้งนะฮะ มันจะเปลืองแก๊สนะฮะ อัดประมาณแปดวิก็เต็มนะฮะ อ่า เสร็จแล้วก็ ถอนกระป๋องออกช้าๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันดูนะครับ แบบไม่มีกระสุน เราจะกดปุ่มค้างสไลด์ไว้ตอนยิง เราจะดู recoil นะครับ นี้เราจะลองจำลองกระสุนหมดนะฮะ โดยไม่กดปุ่มแล้วนะฮะ อ่า อันนี้กระสุนหมดนะฮะ ไม่มีกระสุนสไลด์มันก็จะค้างอย่างเงี้ย ถอดแม็ก เคลียร์สไลด์ เคลียร์ไก วิธีการเติมกระสุนนะฮะ ให้เราดึงสปริง นะ มันจะเกี่ยวได้ ใช้นิ้วโป้งเกี่ยวลงมานะฮะ เกี่ยวลงมาให้สุดเลย ด้านล่างช่องมันจะกว้างกว่านะฮะ เอาไว้หยอดกระสุนได้ ใช้ loader นะฮะ คว่ำแม็กแล้วหยอดลงไปนะฮะ ลูกจะได้เรียงกันเป็นปันปลา อ่า แบบนี้นะครับ ลูกจะเรียงกัน สลับกันแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสความแรงกันดูนะครับ สามร้อยห้า สามร้อยแปด สามร้อยห้า สามร้อยแปด สามร้อยห้า เออ สลับกันดี สามร้อยเจ็ด ความแรงก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค